นี่ฝนตกหม่ำในมุ้งเลยอ้าวอ้ำ อ้ำ อ้าว หม่ำในมุ้งเลย อ้ำ เก่งจังเลย หม่ำในมุ้งเลยครับวันนี้ อ้าวหม่ำอย่ามือล้วงปากสกปรก ค่อยไปล้างมือ เอาพี่กีตาร์ พี่กีตาร์ อ้าวกินเลย น้องจะแย่งกินแล้วน้องบอกอร่อย น้องจะแย่งกินแล้วน้องบอกอร่อย อร่อยไหม อ้าวอร่อยกินอีก เยี่ยมทำไงเยี่ยมพี่กีตาร์เยี่ยมทำไง
เยี่ยม
เยี่ยมน้องมิวทำเยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม เอาน้องมิวเยี่ยม น้องมิวเยี่ยมเอาอ้าปาก ปู่ค่อยผ้ามาเช็ดปากให้ เอาพี่กีตาร์เงยหน้าขึ้นปู่มองไม่เห็นปาก เดี๋ยวใครกินอิ่มมีน้ำเขียวให้ มียาคูให้คนละขวด มียาคูให้คนละขวด
เอาหมดเลยเหรอ
ครับต้องกินข้าวให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยกินยาคูคนละขวด คูคนละขวด
น้ำเขียวหนึ่งอันเลยเหรอน้ำ เขียวหนึ่งอันเลยเหรอ
ครับผม อ้าวคนนี้กินเยอะจัง โอ้คนนี้กินเยอะจังเลย ปากเลอะปากเลอะ เอาพี่กีตาร์ ข้าวต้มปลานะ เอาน้องมิว น้องมิวเงยหน้าขึ้นที่ปู่มองไม่เห็นอ้าม กินเยอะจังวะ
เอาอิ่มแล้ว
กินยัง
อิ่มแล้ว
อีกคำหนึ่ง คำสุดท้ายเดี๋ยวปู่เอาน้ำมาให้ เอาน้องมิวอิ่มยัง เอา น้องมิวอิ่มยัง น้องมิวยังไม่อิ่มเหรอ ฮะ น้ำเหรออิ่มแล้วเหรอ อิ่มหรือยัง กิน น้ำเดี๋ยวเอาน้ำให้